ใช่ ตารางคลิปที่ 3 ที่ผมจะทำก่อนที่จะทำคลิปผีเนี่ย มันเกี่ยวกับ All Star ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ ฮ่าฮ่า Anime Adventure yes sir ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP เลท7ถ้าใครไม่สะดวกใช้ VIP Server ก็มีระบบ ID Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี toy code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star ชินโดไลฟ์สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใช่ ไม่เชิงว่าบิดหรอกก็แนวแบบเหมือนกันแหละ All Star แต่แค่เป็น All Star เวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมานิดนึง เอาล่ะไปดูตู้ summon ดีกว่า อย่าได้เครียดไปเลยที่ไม่ได้ดู All Star โอ้โอเค ไปกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ถึงด่านแค่นี่นะครับ ยังไม่สามารถไปนู่นได้นะครับ อ๋อ มีลูกศรไปอย่างนี้ก็ โอเค เกมเจ๋งอยู่ เราเอาวางอะไรดี เราลองอิจิโกะดูปุ๊บวาง โอ้อ๋อฟัน ชิงโอเค โยนหิน แต่เบามากเลยนะ damage 2.5 เอง โคตรเบาเลย มาดูซันจิมั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย double jump โอ้ยโอ้ยโอ้ยลองเจนอสมั่ง เจนอสจะโจมตีแบบยังไง เอาให้เจนอสโหดเลยดีกว่า ระยะอุระละกะไกลมากเลยนะ เจนอสโจมตี จบจริงนะครับพี่ชายเงาอ๋อ เป็นพี่ชายเป็นอย่างงี้ ที่3 4เลยว่ะ อัพอิจิโกะคุ้มกว่าเยอะเลย <laughs> อัพอิจิโกะคุ้มกว่าเยอะเลยท่านผู้ชม โอ้ย400แล้วเหรอ โอ้แตกพ่าย โอ้โน อย่านะ อย่าไปรู้โอ้ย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 เริ่มเยอะแล้วเนี่ย เริ่มเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห What the hell is that เอาไหมโอ้โหโจมตี1,100เหรอ โอเค <laughs> รู้เรื่อง 1,700แล้วเหรอโอ้โห หายหมดเลย smash แล้วก็หายหมดเลย ใจสกาย <laughs> ตูมตูม ตายหมดเกลี้ยง อ้าว อ้าว 2 ตัวว่ะ เฮ้ย เปลือก <laughs> อ๋อ Legendary มีทันจิโร่ด้วย ทันจิโร่ เอ้ย รู้เรื่อง ไปเลยทันจิโร่ อัพทีไป28อู้ยท่าสวยท่าสวย โอเค ไอ้นั่นยังไม่เข้ามาเลย เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยด่านไททันโอ้โห มันมากันเรื่อยๆเลยเจสกายแต่ก็ ผมก็ยังไหวอยู่ อุ้ย อะไรอะทำไมโอ้โหท่าเท่เกินไปละพี่ AOE ปะถ้า AOE นี่คือตึงเลยนะ โอ้โหท่าโคตรเท่เลยอิทาจิ โอ้ยไททันโอ้โหไททันกรามโอ้โอ้ ไททันกรามจะสู้กับทหารเออร์วินได้ไง แบะ <laughs> โคตรโหดเลย โอเค อันนี้ก็ยังพอแบบ นั่งชิลได้อยู่เฟิร์สอู้ได้มาอู้100กว่าเพชรฮะ แล้วก็น้ำยาขอบคุณครับ โอเคเอาละผมจะซื้อไอ้นี่นะครับโอ้ราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะพี่ชาย โอเค VP ด้วยเลยเนี่ยอย่าไปจ่อง อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ก็ซื้อ บวก100 unit อ่ะซื้อ ตู้อะไรไหมเนี่ยอ๋อไม้ใช่ไหมอยากได้พอดีเลยเอาไม้มาครั้งเดียวนะฮะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะฮะไม่สุ่มเยอะนะฮะ4ครั้งอ่ะถ้ามากกว่า4ครั้งผมก็ไม่สุ่มแล้วนะ เพราะมันไม่มีตัวที่ผมต้องการนะครับ มาสักทีพี่จะให้ผมกดยึกยึกยึกทำไมอ่ะ ไป โอ้โห Legendary ว่ะ
โอเค
เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ไม่เห็นได้บูมา Legendary มาน่าจะเป็นตัวหาตังค์ที่ น่าจะโอเคนะ มาจัดมาอีก โอ้โหเกลือ เกลือดีๆนี่เอง เฮ้ยผมได้นูโตะ shiny มาด้วย เฮ้ยมี shiny ด้วย เฮ้ยได้พิโกโร่ shiny มาด้วยมันต่างไงวะ อ๋อมันมีระบบ shiny ด้วยเหรอ <laughs> โอเคโอเค ก็น่าจะเท่แหละนะ สุ่มอีกรอบสุ่มอีกรอบ สาธุขอได้เยอะ ฮึบโอ้โห เกมโอ้โหนี่อันตารักกี่เลยเนี่ยอันตารักกี่เลยเนี่ย โอ้โห โอ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ ในที่สุด โอ้ อย่างน้อยก็ได้ Legendary การันตีเปล่าวะเมื่อกี้ อยากได้มาดาระว่ะ ผมว่าน่าจะตึงพอตัวเลยนะมาดาระเนี่ย โอ้โห โอ้ โร บคูเลยบคูเลยนี่ โดดมั่งโดดมั่งเผื่อได้ตัวดี เอ้ย โอ้โห โอ้ Legendary เอกตัวมาก็ speed ซะด้วย แค่4รอบนะท่านผู้ชม แค่4รอบนะฮะ เพราะถ้า4รอบเราก็แบบอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชม ผมลองซื้อนี่เพิ่มนะ มันซื้อ stack ได้เปล่าวะ ซื้อไป lucky เอ้ย ได้ โอ้ stack เลย stack เลย stack รวมกับ game pass สาธุเพียง โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ อ๋อ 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 ว้าว โอ้ โอเค What หรือไม่ได้วะ โอเค ได้ โอ้โห การันตีเลย อันนี้น่าเกลียดจริงพี่ชาย น่าเกลียดเกินไปแล้ว น่าเกลียดเกินไปไหนเมื่อกี้ โอ้คูแบ็กเป็นยังไง มันปาดาบหรือมันแบบ อ๋อ มันปาดาบไปวะ เท่เท่เท่ ไอตัวข้างล่างก็แบบ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่วะเลย ไม่ค่อยตึงไง ไอตัวบนนี่โคตรตึงเลยนะ เริ่มติดใจโกคูแบ็กนะฮะ เก่งเวอร์อะ มัน AOE อะ แถมตีก็ไวด้วยนะครับ ระยะก็ไกลด้วย ตอนแรกเราก็ต้องให้เพื่อนแบบ ชงไปก่อน เราไม่มีตัว slow หรือตัวหยุดเวลา ถ้าได้ดีโอก็ดีเอ้ย นี่มันลิงกัง โอ้ใจได้ โอ้โรสตัน โอ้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  ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มีตังค์ละ โอ้ย เอ้ย เอาดี ซาวารุโด ยังทัน ยังทัน อิทาจิ อิทาจิยังทันอยู่ อ่ะ 2ตัว โอ้ ซาวารุโด MVP ไป พ่อหนุ่ม ยา เฮ้ย coming soon แล้วเข้าไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> What Let's go กว่าจะมาถึงด่านนี้ได้นานมาก ตายไปซะ โอ้โกคูแบ็คโคตรเปรี้ยนเลยโคตรเปรี้ยวเลย โดนลุมโดนลุมโดนลุมอ๋อโดนลุม6,000ตาย คือผมยังไม่ overpower wall อ๋อดอกไม้แจ๋ว